สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี วางพวงมาลัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์กราบ และประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธี ในระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน มีประชาชนมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธมณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกตน้อย ทรงกราบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงกราบ ทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงกราบ สมเด็จพระพุทธจารย์วัดไตรมิตรวิทยาราม ประธานสงฆ์ ถวายศีล จบ พระสงฆ์สามสิบรูปสวดมาติกา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวหน้าสิบรูป แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวที่สองจำนวนสิบไตร แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เสด็จไปทรงทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวที่สามจำนวนห้าไตร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ทอดผ้าไตรที่อาสน์สงฆ์แถวที่สามจำนวนห้าไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก